สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้มาฮอดจอดถึงแล้วครับโรงเล่าแสงจันทร์พระรามสองนะครับ คุณเต๋าเคารพเมีย คุณเต๋าเคารพเมีย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ได้ยินข่าวว่าเอมี่ไม่มาใช่ไหมครับ วันนี้ โอ้
เกือบจะไม่ได้มา
ว้าย
เอาเดี๋ยวก่อน เรารีบเดินไปให้เขาดีกว่ามันหนักเดี๋ยวไปให้เขาดีกว่าไป
ข้าวปลาแกะใช่ไหมนี่
ค่ะ ใช่เขา request มาเลยว่าต้องเป็นข้าวปลาแกะ
อืม
เอมมี่ไม่ได้มา
เอมี่ไม่
ผมก็เกือบไม่ได้มาครับพี่
ผมโทรหาทั้งสองสามรอบไม่รับโทรศัพท์ไม่ตอบไลน์เอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ยกู กูโดนแล้วเว้ยอะไรประมาณเนี้ย
สวัสดีครับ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  นี่ FC มารอแล้วครับ เดี๋ยวอีหลากำลังมาครับ ครับ มาฮอดโดนแล้วครับเนี่ย
โดนแล้วจ้า
อืม
ฝ้าวเก็บร้านฝ้าวมา
อยู่แถวนี้ป่ะครับ
ฟังทุกข่าว
เนี่ยผมมาไกลดิ
ครับ อยู่ไสครับ
บางเขนนะเนี่ย
บางเขนว่า
เห็น เห็นบอสโจมันไล่สดบอกว่าเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเก็บร้านก่อน
มา
<laughs> ครับ
นัดหมูอยู่แถวเนี่ยมันมีใครออกมาจากคน
ครับ
ไม่สบาย
จากนั้นก็ออกมาว่าฝนตกเนาะครับสวัสดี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 ครับ เดี๋ยวอีหลากลับมาฮอดนะครับรอจากเขา
ไม่มานอดติ
นี่กำลังมาแล้วครับ ตามหลังกันมานี่แหละครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับอาจารย์นักดนตรีเสดิร์ดแบนด์โอ้ยเพิ่นฟังเพิ่นย่องคักไหลายนักดนตรีเนี่ยมาเล่นมวนแท้เพราะว่าคักเนี่ยครับเดนเซอร์มายังโอ้ยเนาะ
ไม่บอกว่าแม่หน่อยเอามาสักถุงหนึ่งมาป่ะสวัสดีป่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
ทำไมมีรอยลิปสติกอ่ะ
ลิปสติกอะไรอีก
ไว้ทีมงานสาวน้อยเสด็จ
ลิปสติกอีกอย่างอีก
พี่เบียร์คะ
เอาไว้ในรถ
อ้าว
พี่เต๋าอะไรนะมีของอะไรบ้าง
เฝ้ารถ
เอาอีพี่นั่งเลย
ข้าวปลาสลิดแกะ
กินแล้วครับ กินแล้วครับ
ก็เป็นพวกลูกชิ้นนึ่งครับ
โอ้โหตั้งแต่ตั้งแต่เดียวนะตามได้ข่าวว่าตามเข้าไปยันนู้นเลยเหรอ
ตามทุกที่อ่ะหนูอ่ะ
ฮะ ทำไมคุณใจง่ายเลยว่าคุณตามไปนู่นไปนี่ฮะ
หนูหนูกลัวหนูไม่ดังไงหนูกลัวหนูไม่ดัง
ฮะ หนูดังอยู่แล้วหนูดังแล้วเอมมี่นี่
อ่า พอจะมีเพลงให้เอมี่สักเพลงไหมคะ
อืม เอาไหน
ทำไมเขาเอา
เต้นดิ เต้นดิเต้นดิเต้นดิเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงสมควรปั้นไหมดูดิ
พอจะมีเพลงสักเพลงให้หนูไหมคะ
อ่ะ เออจะจะปั้นดีไหมจะปั้นดีไหมฮะ
น้องลำเพลิน
แต่ว่าหนูหนูดูหนูดูหน้าปกใน MV คือสวยมาก
ใช่
นางเอก MV สวยมาก
เดี๋ยวครับอ๋อเพลงอะไรผู้สาวผู้
ครับ
วันที่สิบแปดวันที่สิบแปด
เฒ่า เพลงอะไรนะ
รักสาวเข้าแม่
คือสาวแก่
รักสาวรุ่นแม่
แล้วสาวรุ่นแม่คือคือจะบอกว่าเอมมี่แก่อย่างนั้นป่ะอย่างนั้นป่ะความหมายคืออย่างนั้นเหรอ
ภาษาไทย
ตอนแรกว่าจะไม่รับเล่นเพราะว่าอายุยังไม่ถึง แต่คิดไปคิดมาเออเออเล่นก็เล่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ดีใจมากเลยนะคะ วันนี้ได้มาอีก ก็
คุณเอมี่แสดงว่าต้องไปให้กำลังใจน้องนะข้างในนะเนี่ย
ใช่ครับผม
ใช่
ก็ถ้า
กะว่าให้มันเออเอาทีมเราให้มันเยอะๆหน่อยเพราะว่า
เออ
มันฝนตกอยู่เครื่องบินเนาะคนมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่
มันช้ำแล้วพี่ช้ำแล้ววันนี้พี่ช้ำ
น้องขึ้นกี่โมงคะ
ก็นี่แหละหกทุ่มหกทุ่มหกทุ่มเริ่ม
เที่ยง
หกทุ่มนี่คนบ้านไหนคะเนี่ย คนบ้านไหนเขา
น้องมาแล้วเนี่ยเขารู้เลยที่บอกน้องมาแล้ว
ต้องเที่ยงคืนใช่ไหม
มัน
ถ้าถ้าหกทุ่มเดี๋ยวทั้งบ้านเขา
กทมหกทุ่ม
ทั้งนี้เขาว่าเที่ยงคืนดิ
อยากอยากเห็นเอมมี่เนี่ยเขาบอก
โอ้
วันที่ 18 ครับพบกับนางเอก
อยากเห็นเอมมี่
MV ตัวจริงเสียงจริง ถ้าได้ติดหนึ่งมาแรงเอมี่จะ
แก้ผ้า
เซ็กซี่ล้างรถแห่
เซ็กซี่โอ้โหแต่คนนี้
จะล้างรถแห่สาวน้อย
เหรอ
ใช่แต่งตัวเซ็กซี่ล้างรถแห่สาวน้อย
ล้างให้สะอาดนะ
แต่ว่าเท่าที่หนูฟังมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้ให้หนูจองตั๋วเลย
นี
เออ่
ไม่ถ้าวันที่ 18เนี่ยมันต้องเป็นวันที่ 19ไงแก้บนต้องเป็นวันที่
ครับ
19
เมียน
อ่าใช่
เอาว่า 18 เราไปงาน
เขาเขา
19 เข้าบ้านพอดี
เขาไม่มีเว้นระยะไปสักอาทิตย์หนึ่งไม่มีเหรอคะ
ไม่มี
อ่าคนนี้แหละครับ เสี่ยนนท์ครับที่ว่าที่ชอบถ่ายหางเครื่องนะครับ
19 แล้วไปรออยู่บ้านแพงเปิดวงต่อไปเลย
เราจำได้ไหมวันนั้นน่ะที่ว่าเสี่ยนนท์ไม่ถ่ายอ่ะที่อยู่หน้าเวทีแล้วไม่ถ่ายนักร้องเลยจะถ่ายหางเครื่อง
ถ่ายหางเครื่องมาสั้น
สิบเก้ามีถ่าย
ตลอด
MV ด้วย
จำได้นะครับนี่คือเสี่ยนนท์
เอมมี่มาก็เพราะไม่กล้าปล่อยแต่เต๋าไม้เพราะนี่แหละครับเหตุผลนี้
อ่า
เนี่ยเหมือนหนูเห็นรอยลิปสติกอยู่ตรงเนี้ย
มาไว้มาไว้
ไหนลิปสติกอะไรอีก
เอ้ย เอมมี่ไม่เห็นวันนั้น
ที่กับ ที่กับมี่มี่ไม่ให้ผมมามาคนเดียวเพราะบอกว่าพี่นนท์อยู่ที่นี่ด้วยครับ
วันเล่นคอนเสิร์ต เสี่ยโจขึ้นร้องเพลง เขาไม่ถ่ายเสี่ยโจเลย
เขาบอกว่าวันนี้เสียเต๋าออกอาการมากว่างั้นเอมมี่เลยมาด้วย
เขาถ่ายแดนเซอร์อย่างเดียว
ออกอาการมากค่ะ
ไอ้คุณบอกคุณบอกดิทำไมคุณถ่ายแดนเซอร์ คุณบอกดิวันนั้นน่ะ แล้วคุณพูดพูดมาเลยเอา
เขาบอกชื่อน้องน้ำตาลชื่อน้องน้ำหวานอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย
หลักฐาน เฮ้ยจริงๆพี่ไม่รู้นะ พี่ถ่ายไปหน้าจอเขาบอกพี่เคพี่เคเสี่ยนนท์ไม่ถ่ายนักร้องเลย
เออ
คุณคุณพูดเนี่ยอันนี้จริงเราไม่รู้นะตอนโจขึ้นร้องเพลงอ่ะเขาบอกพี่เคพี่เคพี่พี่เขาเขาไม่ถ่ายนักร้องเลยคือเขาไม่ถ่ายแดนเซอร์อย่างเดียวอ่ะคุณคุณคืออะไรอ่ะคุณตอบ
ใช่ใช่
ให้ให้เขาเห็นหลากหลายของทีมงานนะครับ
เลย
ตอนนี้หน้าตอนนี้
ไหนล่ะ
ปาดชมพู่เพชรพลอย
สวยมาก แปลร่างแล้วแปลร่างแล้ว
ปา
สวยมากเลยอ่ะ
ด
สวยมาก
สวยมากเลยครับ
คิด
ไทยเนี่ยไทยเนี่ยไทยเนี่ยไทยโลหิตจะได้
คิดพ่อบอสโจว่าเมื่อนั้นเนาะอยุสลงเหล่าแสงจันทร์อีหยังก็ลงเกลือเนาะ
เออนี่ก็พี่เคก็อยู่ไงจากวันแรก
พูด พูดแป๊บเดียวเราก็คือมือนี้เกิดขึ้นแล้วครับพี่น้อง ในช่วงเวลา
เออ
แล้วคนนี้
ถึงเดือนไหม ไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนไม่ถึงเดือน
ครับ
อุ้ย
พูดแล้วทำเลย
เอาเอากล้องใหญ่ไทยเอากล้องใหญ่ไทยหน่อย
ทำไมนมเด็กสมัยนี้ใหญ่กว่านมหนูอีกอ่ะ
ฮะ
ทำไมนมเด็กสมัยนี้ไหนใหญ่กว่านมหนูอีก
เออมาจากไหนวะโรงงานไหนวะเนี่ย
งงอ่ะ
ไว้ด้วยนะครับ
สวยมาก
งงอะ
สาวน้อยเสด็จแบนนะครับ
สวยมาก ตอนนี้ไม่
สนใจเหมา
เนี่ยเอมมี่
ดูหน้าดูหน้า
จ่ายด้วย
คิดถูกแล้ว
เสร็จนนท์นะครับ
เก่งก็ได้
น่าจะระลึกมากจะน่าจะยิ้มแป
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
วันนี้อยู่กับสาว
ขอให้น้องๆทุกคน ตอนนี้ดังแล้วก็ขอให้ดัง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 เปรี้ยงมากแล้วก็อย่าลืมพี่เอมมี่นะคะ เอาติดสอยห้อยตามไปด้วยนะคะ โอเค
ตัวจริงสวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ฝากพี่น้องครับมีการมีงานครับ
วันนี้พ่อ วันนี้หนูไป
โทรหาซอนุชเลยนะครับ
ไปอะพอดีมีลูกค้ามีลูกค้าจ้างไปใช่ไหม
0 6 1 9 3 9 3 9 1 5นะครับเสด็จแบนครับ
อ้าว
อ่า
ลูกพี่ลูกพี่มาดูไลฟ์
คำแรกที่เขาทักหนูเขาพูดว่าไงรู้ไหม
อ้าว นี่นี่นี่
โอ้ยว่าสิจ้างอันสาวหน่อยเพชรบันแพงได้นี่
นะนะนี่เจอแล้วเจอแล้วนี่
หนูก็บอกอุ้ยรู้ได้ไงอะคะว่าตอนนี้หนูมาอยู่กับพี่พี่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่า
เนี่ย ถ้าเพชรบ้านแพงว่า อันพ่อก็ว่าสิเอาเสดิร์ดแบนอุ้ย
เบ
โอ
ย้นะ
ย
หนูงงมากเลยมีถ่ายคลิปไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่
เต๋าเต๋าถ่ายคลิปไว้ด้วยบอกทำไมพี่รู้อะคะอุ้ยเขาบอกว่าตอนนี้เอมมี่เป็นเสดิร์ดแบนหรือไม่ก็เพชรบ้านแพงไปแล้วเขาบอกเนี้ยงงมาก
เดือดแล้ว
อ่า
งงมาก
ให้ผมแชร์ไหมเดี๋ยวผมแชร์ที่มาที่ไปของเอมมี่หน่อย
อะไร
เดี๋ยวพี่เคจะแชร์ให้ดูนะ
อะไรพี่เค
พี่เคจะแชร์เรื่องว่าทำไมเอมมี่ถึงไม่อยู่เสดิร์ดแบนด์ถึงไม่อยู่สาวน้อย
เพราะว่าเพราะว่าสามีตอนเนี้ยคือติดบอกว่าจะมาดูเสดิร์ดแบน
นี่ครับ ติดพี่นนท์ครับผม
อืม
แต่รีบแพนไปหาพี่เคพี่โจเลย
พ่อโจครับผม
เฮ้ยแต่ติดพี่ลงไม่ค่อยดีนะ
พ่อโจ อันนี้คืออาจารย์ผมทั้งสองครับ
อ่า
อ๋อ
เออ
ใช่
เขาเขาบอกว่าถ้าอยากถ้าอยากปราบสามีอยู่ต้องให้ไปถามซ้อนุช
อ๋อ เออ ใช่ใช่
เพราะว่าเคยปราบพ่อมาแล้วเรียบร้อย
ครับ
จริงป่ะจริงป่ะครับ
อันนี้คือประธานชมรมคนรักครอบครัวนะครับ
ใช่ไหม
ประธานโจครับ
คาโจเลยอ่ะ
ใช่ครับผม
ของจริงของจริง
โอ้ที่ว่าที่เขาบอกว่าได้สามีเด่นสามปีซ้อนอ่ะ
นี่นี่ครับ
ที่ได้ประกาศมานะที่ได้โล่เลย
นี่นี่นี่
ตอนแรกปีที่แล้วให้พี่เค
นะ
ครับ
ผมไม่พูดหรือว่าผมไม่ได้
เรามาหลุดจากพี่เคมาเป็นเราไง
เออ เออ
วันนี้เป็นวันของน้องๆก็ให้น้องๆเต็มที่ใช่ปะ
ถือว่าผมไม่ได้พูดแล้วกัน
อ่าอวยพรให้น้องๆหน่อยอ่
อ่า
ก็เมื่อกี้น้องถามว่าไปแจมไหมก็ตอบคำเดียวว่า
า
no นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันของน้องๆ แล้วยิ่งเป็นวันแรกด้วยเป็นวันเปิดวงเอมมี่มองว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของน้องๆ วันนี้วันคนที่จะต้องเด่นคนที่จะต้องเฉิดฉายก็คือน้องๆทั้งสองคนพี่เอมมี่ให้กำลังใจอยู่ข้างล่าง fighting
ไม่พี่เอมี่งั้นงั้นก็เพราะว่าเราถ่ายทอดสดเลยนะ ขึ้นไปเชิญแบบขึ้นกล่าวให้ขอบคุณแบบให้กำลังใจน้องๆก็ยังดี
ขึ้นไปให้กำลังใจก็ยังดี
ใช่ขึ้นกำลัง
เอม
ไม่
ใจน้องเรา
มี่เหรอ
ใช่ไม่ต้องร้องเพลงไม่
ถ่ายทอดสดด้วยไง
อ๋ออ๋อ
ต้องอะไรก็ได้
ใช่ไม่ต้องไปขึ้นไปขึ้นไปให้กำลังใจ
อ๋อโอเคโอเคโอเค เพราะเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยว เดี๋ยวจะหาว่าขึ้นไปคุมกำเนิดน้องไง
เดี๋ยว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 ไม่ได้เกิดเดี๋ยวเสด็จแบนไม่ได้เกิดใช่ไหม
เนอ
เออกลัวเสด็จแบนไม่ได้เกิดเข้าใจว่า เขาพูดมะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมันนะคะ
นี่วันที่ 18เพิ่นว่าบักพร้าวนี่ยิ่งแก่ยิ่งมัน สิห้างสิหมายบ่ใช่ประเด็นสำคัญ
คุณเนี่ยขายของ นี่คุณ ขายของอีกแล้ว ขายของอีกแล้วครับ
ขอรับอาสา
คุณขายของ
18 9โมงเช้าขอคนละแชร์
คนละแชร์
กับเจ้าของ MV เพลงนี้เลยครับ นี่มาเองเลยครับนี่
ค่ะ
ถ้าได้หนึ่งมาแรงคุณเอมี่จะ
เซ็กซี่โชว์ล้างรถแห่ค่ะ
แต่งตัวเซ็กซี่ ล้างรถแห่สาวน้อยครับ
เอาละครับเอาละครับ
อืม
นี่โอ้โห จริงๆ หนูวางมือนานมากแล้วนะ ไม่อะไรกับเซ็กซี่เลยตอนนี้ก็คือเพราะว่าเรา โตแล้วอ่ะเนาะเราก็แก่แล้วด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าติดหนึ่งมาแรงทุกคนจะได้เห็นความเซ็กซี่ของเอมมี่ทั่วประเทศ
นี่
ครับขอให้เต็มที่นะครับทุกคนให้กำลังใจเสมอ
แน่นอนนะคะ
ข่อยว่าติดแท้ๆหนึ่งมาเลี้ยงข่อยอยากเบิ่งเอ็ม
เลย ครับ
ติดติดยังไงก็ติด
มี่ล้างรถ
อ่า
แชร์ไปครับแชร์ไป
ทุกคนได้ยินแล้ว
ติด
แชร์ไป
นะครับ
ไหมติดไหมอ่ะ
ที่ไลน์ให้ดูครับ
คิดว่าน่าจะติดไหม
ติด
ติด
ติดร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่ง
เตรียมชุดเลยครับ
หรือเปล่าไม่รู้อะแต่วอลเล่นะวอลเล่เขาก็วันสิบแปดมีอยู่แต่ว่าสิบเจ็ดนะสิบเจ็ดมันนี่มันก็ต้องมาเป็นมีผลกับ
ใช่
ฟังฟัง
แฟนด้วย
เช้าเหมือนเดิมว่า
ติด
ต้องคอมเมนต์เยอะๆอ่ะพี่น้องต้องแชร์เยอะๆคอมเมนต์เยอะ
โอเค นะคะ ขอกดไลค์กดแชร์ให้เอมมี่ด้วย ให้เอมมี่ได้กลับมาเกิดใหม่อีกรอบนึงหน่อยแล้วกันนะคะ
นี
ๆนี่
จัดไปครับ
ผมบอกว่าต้องเตรียมชุดไว้เลย กลับกลับบ้านนี้ก็คือต้องไปเลือกชุด
เลือกชุดรอแล้วก็เตอ่ะจองตั๋วเครื่องบินเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
จองไว้เลย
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 อุ้ยนี่ นี่เริ่มหวั่นๆแล้วนะเนี่ย
เที่ยงคืนครับเที่ยงคืนครับเที่ยงคืน
มือเอื้อนครับพอกันอยู่ซีเคพาซาปลวกแดง
เดี๋ยวน้องขึ้นเที่ยงคืน
ขอขออนุญาตน้องไปถ่ายรูปก่อนนะไป
โอเค
อ่าอ่าอ่าน้องพี่พลอยแต่งตัวเออถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาโอเคครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องจำนี้นะครับ
โอ้โห เสียเต๋านะคะ เจอน้องๆแล้วเงียบเลยนะคะ แรกแรกแรก
เต๋าเคารพเมีย
เต๋าเคารพเมียเลย พอเจอน้องๆแล้วก็เคารพเมียเลยตอนนี้ไม่กล้าแพนกล้องมาทางน้อง ไม่รู้ว่ากลัวอะไรเหมือนกันนะคะ จะออกไปยัง
ครับ.